อ่าก็ห่างหายไปเลยนะครับเอ่อพอดีไปเที่ยว นอกเนอะอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์หายยาวเลย ก็กลับมาอาทิตย์นี้เนี่ยจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่อง ตัวหนังสือ ปกพิมพ์แรกนะฮะพิมพ์สันขาวของสยามแล้วกัน นี่ก็เป็นประมาณสักสี่เรื่อง ของที่ที่ผมมีนะที่ผมอยากเก็บจริงๆขาดอยู่สองเรื่องคือตัวซามูไรพเนจรสันขาวกับ ตัวโรงเรียนลูกผู้ชายนะอีกสองเรื่องที่ที่อยากเก็บแต่แต่ยังหาสภาพยังหาไม่ได้หนึ่งแล้วก็ยังหาสภาพที่สวยสวยไม่ได้นะครับสอง สองเหตุผลที่คือยังไม่มียังไม่เจอที่ใช่พูดง่ายๆที่ผมมีวันนี้ก็คือตัว อิโต้นะฮะนักเตะเลือดกังฟู พิมพ์แรก สัน ถ้าให้ดูสันมันจะจางตรงช่วงปลายๆนิดนึงอ่ะแต่สภาพเอี่ยมสวยงามมากเดี๋ยวยังไงลองดูรูปในที่แนบไปด้วยนะครับแล้วก็ มือล่าศูนย์นูเบ มือศูนย์ล่าปีศาจนะฮะอันนี้คลิปเลยเอ่อจอมเกบูนี่ ชุดนี้ก็พิมพ์แรก ที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับซึ่งซึ่งชุดนี้ของผมในในสี่เรื่องนี้ผมสวยที่สุดเลย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นไดตะลุยแดนเวทมนต์ นะครับสามสิบเจ็ดเล่มจบ ยังไงเดี๋ยวลองดูรูปประกอบในในตรงช่วงคอมเมนต์แล้วก็รีวิวแล้วกันครับผม